อดทนแน่เด้อ เดี๋ยวพี่สิฟ้าวหาเงินพาแพทไปรักษา
เงินตั้งหลาย พี่ปอสิไปหามาแต่ไส จั่งใดหนูก็บ่มีทางหายดอก ปล่อยหนูตายตายไปโลด สิได้บ่ต้องเป็นภาระให้พี่
อย่าเว้าจั่งซั้นแพท น้องต้องหาย บ่ว่าต้องใช้เงินหลายปานใดพี่สิหามาให้ได้ ถึงแลกด้วยชีวิตพี่ พี่ก็ยอม แต่แพทต้องหายเด้อ ถ้าบ่ฟ้าวไปรักษาตอนนี้น้องเราแย่แท้ แต่เราก็บ่รู้ว่าเราสิหาเงินมาแต่ไส
เอาจั่งซี้บ่ล่ะปอ เรามีวิธี แต่เธอสิเฮ็ดบ่เท่านั้นล่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเราเฮ็ดได้ซุอย่างเพื่อน้องเรา
งานรับจ้างแต่งงานน่ะ เขาจ่ายบ่อั้นเลยเดะ แต่เธอต้องยอมแต่งงานจดทะเบียนเป็นเมียเขา แต่เรารับรองว่าได้เงินหลาย หมู่เราก็เฮ็ด ตอนนี้ก็โชคดี ผู้ชายคนนั้นน่ะรักหมู่เราหลาย ถ้าเธอโชคดีนะอาจสิได้แต่งงานกับเศรษฐีก็ได้เดะ แต่ถ้าบ่ดี เธอได้เงินรักษาน้องแล้วเลิกก็ได้เดะ
เออ เราบ่แน่ใจ เผื่อเขาเป็นคนบ่ดีล่ะ
บ่ดี ได้เงินแล้วเธอก็เลิกแค่นั้น คิดดีดีเด้อ ชีวิตน้องเธอเดะเดะ
เอาจั่งซั้นก็ได้ เราลองเบิ่งก็ได้
ซั้นเดี๋ยวเราบอกหมู่เราติดต่อให้
เดี๋ยวเราไปทำงานต่อก่อนเด้อ
หมั่นไส้มันมาโดนละ นัดผู้ชายบ่ดีบ่ดีให้มันเลยเด้อ
ได้ บักบิวข้างบ้านกูมันติดยา มันอยากได้เงินไปซื้อยา จ้างไปเฮ็ดหยังมันก็ไปดอก เดี๋ยวจ้างมันไปหาเพื่อนปอเราดีกว่า
แล้วมันสิมีเงินติอ้าย
บ่ได้เงินอย่างน้อยก็ได้ผัวเดะ
คนนี้ล่ะมั้ง เออ สวัสดีค่ะ คุณคือ
คุณเองเหรอที่นัดผมมาดูโต
ค่ะค่ะ ฉันให้หมู่นัดให้อะค่ะ
ดูท่าทางคุณบ่คือคนที่เฮ็ดงานอิหยังแบบนี้เลย
แม่นค่ะ จริงๆ ฉันก็บ่ได้อยากเฮ็ด แต่จำเป็นต้องเฮ็ด
แล้วเรื่องจำเป็นหยังคุณถึงต้องเฮ็ดแบบนี้ บอกผมได้เด้อ
คือน้องสาวฉันป่วยหนัก ต้องใช้เงินรักษาหลายบาท ฉันบ่รู้ว่าฉันสิไปหาเงินมาแต่ไส ฉันเลยเฮ็ดแบบนี้ค่ะ
งั้นคุณแต่งงานกับผมนะ แล้วค่ารักษาน้องเดี๋ยวเฮาจ่ายให้
แต่งงานได้ติค่ะ มันบ่เร็วไปติค่ะ
ถือว่าผมจ้างคุณแล้วกัน ตกลงบ่ บ่อยากได้เงินไปรักษาน้องแล้วติ
ก็ได้ค่ะ ตกลง
ป่ะ งั้นไปจดทะเบียนสมรสเลย
ไสวะผู้หญิง บ่เห็นมีผู้หญิงจักคนเลย
ฮะ จดทะเบียนแล้ว
อย่าเว้าแรงหลายคนสิมาได้ยิน
จดทะเบียนจั่งใดปอ เธอคือเพิ่งเจอเขาได้มื้อเดียวนึง เขาคือให้จดไวแท้อะ
เราก็บ่รู้แต่เขาเป็นคนดีเดะ เขาพาน้องเราไปรักษา จนตอนนี้น้องเราสิหายดีแล้ว
แสดงว่ามันบ่ได้เจอกับคนของเธอแน่เลยอ้าย
บักบิวมันเอาเงินไปแล้ว มันเฮ็ดงานจั่งใดของมันวะ
ฮะ พวกเธอเว้าหยังกัน บิลอิหยังเกาะ
บ่มีหยังดอก เราเว้าเรื่องอีกสองมื้อท่านประธานสิเข้ามาเบิ่งบริษัทน่ะ
ดีคือกันเนาะ พวกเราอยู่กันมาตั้งโดนบ่เคยเห็นหน้าท่านประธานอยู่
พวกเราขอตัวก่อนเด้อ
แพทหายดีแล้วล่ะพี่ปอ
แพทขอบคุณคุณกายแหม เขาบ่ได้คุณกาย แพทบ่ได้รักษาเดะ
ขอบคุณเด้อค่ะคุณกาย
มาคงมาคุณอหย่าง เฮาแต่งงานกันแล้วเด้ปอ น้องปอก็ต้องเอิ้นพี่ว่าพี่สิ
แพทรออยู่นี่จักคราวเด้อ พี่ขอไปคุยกับคุณกายแป๊บนึง เออ ต้องขอบคุณคุณกายอีหลีเด้อค่ะที่ซอยน้องฉัน อันที่จริงน้องสาวฉันก็หายดีแล้ว ถ้าคุณกายสิยกเลิกบ่จ้างฉันต่อก็ได้เด้อค่ะ
แล้วถ้าเฮาบ่ยกเลิกล่ะ
แล้วคุณอยากสิจ้างภรรยาปลอมๆแบบนี้ไปเฮ็ดหยัง ในเมื่อคุณก็บ่ได้ฮักฉัน คุณควรไปอยู่กับคนที่คุณฮักอีหลี
แล้วถ้าเฮาบอกว่าเฮาฮักเธออีหลีล่ะปอ
ฮะ คุณว่าหยังนะ
เซาเอิ้นเฮาว่าคุณได้แล้ว มันดูห่างเหินจั่งใดก็บ่รู้ ตอนนี้เฮาเป็นสามีภรรยากันแล้วเดะ
ก็แค่ภรรยาปลอมๆที่ถูกจ้างมา
งั้นต่อไปนี้เฮาสิเลิกจ้างเธอด้วยเงิน แล้วขอให้เธอมาเป็นภรรยาอีหลีของเฮาได้บ่ เฮาขอจ่ายค่าจ้างเธอด้วยความฮักได้บ่ บ่ตอบก็แสดงว่าตกลงเด้อ
ขอบใจเด้อกายที่ดีกับเฮาขนาดนี้ เฮาโชคดีอีหลีที่ได้เจอกับเธอ ถ้ามื้อนั้นเฮาบ่เจอเธอ เฮาก็บ่รู้อีหลีว่าเฮาสิเป็นจั่งใด
มื้อนั้นเฮาตั้งใจไปเจอกับเธอ เฮารู้ว่าเธอเป็นคนดี เฮาถึงเลือกเธอ
ตื่นเต้นเนาะท่านประธานสิมาแล้ว
เนาะ
สวัสดีครับทุกคน ผมกายนะครับ เป็นประธานบริษัท
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี กาย เธอมาได้จั่งใด
ปอเป็นคนขายแบบนั้นได้จั่งใด
กานี่
ส่วนนี่ปอภรรยาผม
กายอย่าบอกเด้อว่าเธอเป็นประธานบริษัทนี่
แมนเธอตกใจหยังเธอต้องดีใจสิ
ก็ดีใจอยู่ แต่ก็ตกใจนิดหน่อย
อย่าบอกเด้อปอว่ามื้อนั้นเธอไปเจอกับคุณกาย
แม่นอ้ายเป็นคนติดต่อให้เราเองบ่แม่นติ
บ่มีไผติดต่อเฮาทั้งนั้น เฮาบอกแล้วไง เฮาตั้งใจไปเจอเธอ
แล้วแล้วคุณกายไปรักกับปอตั้งแต่ตอนไหนคะ
รักได้ยังไงไม่สำคัญหรอก รู้แค่ว่าผมรักปอมาก ต่อไปนี้ปอจะเป็นหัวหน้าพวกคุณ แล้วถ้าใครคิดจะทำร้ายปอ โดนไล่ออกแน่
บ่มีไผทำร้ายเราดอก เราเป็นหมู่กันทั้งนั้น
นัดผู้ชายบ่ดีบ่ดีให้มันเลยเด้อ
ได้บักบิวข้างบ้านกูมันติดยา มันอยากได้เงินไปซื้อยา จ้างไปเฮ็ดหยังมันก็ไปดอก หรือจ้างมันไปหาเพื่อนปอเราดีกว่า
ไปปอ ไปกินข้าวกัน
แต่ว่า
ไปไปเถอะคุณปอ เดี๋ยวทางนี้พวกเราจัดการเอง
แม่นแม่นค่ะ
บ่ต้องเอิ้นเราแบบนั้นดอก เราเป็นหมู่กันคือเก่า
ไปเถอะปอ ส่วนงานพวกคุณสองคนจัดการให้ดีด้วย
นี่มันได้ผัวเป็นประธานบริษัทติเนี่ย
ต่อไปเราต้องเป็นลูกน้องมันติ